วันนี้อาลีนะครับสลามอะลัยกุมครับวันนี้เราได้มาสองคันนะครับ Toyota Fortuner กับ Mitsu Pajero นะครับวันนี้รถสวยๆนะครับจอดอยู่ที่รถบ้านเฮงสองถนนกลางพฤกษ์บางแคนะครับสนใจโทรนะครับศูนย์ แปด หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สอง สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ อันนี้ปีสองพันสิบแปดนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท รถสวยๆอย่างนี้พี่มาดูกันครับครบๆพร้อมๆจัดส่งเรียบร้อยยางมิชลินนะครับ รถสวยพร้อมใช้ และก็ปาเจโร่ปีศูนย์เก้าครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าคนใดสนใจก็โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สอง สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ รีบ add ไลน์รีบโทรมานะครับ รถมีจำนวนจำกัดนะครับ เซลล์เราสวยๆเยอะนะแล้วไวมากครับ เราสามารถส่งออกต่างจังหวัดได้นะครับลูกค้าคนใดสนใจทักไลน์มาแล้วจะจัดไฟแนนซ์หรือว่าจะเราไปส่งต่างจังหวัดก็ได้อยู่นะครับ ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับสลามอะลัยกุมครับยางใหม่สี่เส้นครับ